กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสสุขุสุคนเด้อวันนี้บ่จอนก็ออกมาให้มานาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อเพิ่นก็สิ มาหว่านกล้าเนาะเพิ่นกำลังทำการคาดอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคาดหว่านจักตา หว่านก็บ่มีน้ำเนาะพี่น้องหว่านพงเอาเนาะ พ่อเพิ่นก็กำลังคาดอยู่พี่น้อง บ่จอนก็สิมาคาดหน้าซอยพ่อเพิ่นพี่น้อง ฮู้ว่าเพิ่นสิคาดจักตาเนาะแต่เห็นเพิ่นซ่อม ไว้สองไห้พี่น้อง หว่านพงเอาก่อนพี่น้อง ถ้าหว่านหลายก็อย่ามันตายเนาะน้ำบ่มี เพราะว่าน้ำก็อยู่ไกล ไกลกันพี่น้อง ถ้าอยู่ใกล้น้ำยังว่าเฮาสูบน้ำหนองใส่ กำลังทำการคาด ไข่แน่แต่บ่แดดพี่น้องมื้อนี้ ถ้าแดดเนี่ยป้าเตะ คาดหน้าไถนาเหย้าไปแล้ว ไข่แน่แต่แดดบดเนาะบ่มีแดดปานใด บ่จอนกามาแต่หาหน่อไม้พี่น้องกับสาวพรเพิ่น ว่านจักตาเนี่ยคาดจักตาสอง หว่านใส่กับฝนตกมาใส่ก็ยังไข่พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่ฝน ตกอยู่แถวบ้านก็ บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะตกแป๊บเดียวก็หยุด อยู่หน้าตกพอแต่ดินลาย ใครแน่แต่ปลูกมันใส่ตกมาห้ามมันพี่น้อง ทางนั้นสิเป็นซุ้มที่บ่จรไทยหุดไว้พี่น้อง นี่เนาะแถวที่ไทยไว้นี่แม่นเบิดตะกร้าพี่น้องสี่ตา ของเช้านี่พ่อมันก็พูนเพิ่นไทยหุดไว้อยู่ ภายลุ่มพูน เพิ่นไทยกบใบไม้เนาะมันใบไม้ฝนตกละลายมาใส่ ไทยกบไว้ให้มันเน่า พุดหน้ากะยังบ่ทันไถเนาะ ยันไถยันมันยังแข็งอยู่พี่น้อง ให้มันตกให้มันชุ่มกว่านี้ก่อน แล้วเลยพี่น้องให้นี่ มาคาดให้นี่ต่อ ให้ในแต่ละปีเพิ่นสิหว่านข้าวเตี้ยเนาะข้าวอีเตี้ย เพิ่นสิลองคาดเปลี่ยนพ่อเพิ่นเดี๋ยวลองถามเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิคาดเองหรือสิให้บ่จรคาด เปลี่ยนเพิ่นบางเทื่อเพิ่นคาดตะกร้าเพิ่นก็อยาก คาดเองเพิ่นเนาะเพิ่นอยากได้มักเพิ่นน่ะนะ คาดเปลี่ยนบ่ คาดเปลี่ยนบ่ เพิ่นสิคาดเอง ฮะ เจ้าคาดเองบ่ เพิ่นคาดเองเพิ่นเนาะย่านบ่ได้มักเพิ่น แต่ละเทื่อก็มีแต่พ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเวลา คาดไถตะกร้าก็มีแต่เพิ่นเนาะเป็นคนเฮ็ดเอง ส่วนหลายบ่จรก็มีแต่ไถหุดหน้าแล้วก็ไถดำเนาะไถดำคาดดำ ส่วนหลายตะกร้าก็มีแต่พ่อเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะจังได้มัก จังได้ใจเพิ่น เทื่อแบบเฮาคาดไปแบบมันบ่เพียงอะนะบ่อนใดมันลุกมันโนนเนาะ นี่เพิ่นคาดบ่อนใดเพิ่น บ่คักบ่อนใดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ อันนั้นใส่คาดใส่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิหว่านช่วงใดเนาะ เพิ่นสิหว่านช่วงแลงบ่หรือว่าเพิ่นคาดไว้ก่อน หรือว่าคาดไว้ก็เอามาหว่านเลยหรือว่าแนวใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ อยู่แถวเทิงก็ยัง ประมาณ4ตาตะกร้า แต่อยู่เทิงยังบ่ทันหว่านเดี๋ยวรอให้มีน้ำก่อนจังสิหว่าน เพราะว่ามันใกล้เที่ยงแน่ก็ย่านไก่ ลงมาซะมากิน แค่นี้ไก่มันลงมาบ่ฮอด ก็ย่านแต่งัวเนาะพี่น้องซ้อมแต่งัวย่านมาเหยียบมาผ่า หว่านกล้าใส่กะฝนตกลงมาห้ำก็ยังไค พอได้เม็ดข้าวบ่แห้งบ่โค เพิ่นก็คาดรอบตัดก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคาด รอบยาวนำบ่ หรือว่าเพิ่นสิคาดรอบเดียวแล้วจบ แถวบ้านบ่จรแถวหน้าตีนบ้านครับพัดหว่านกล้าหว่านบุ้งเบิดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าแถวนา มันเป็นนาถงเนาะมีน้ำมีหยังบางคนก็ไถหุด ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่นาโคกครับ บ่อยากค่อยมีน้ำปานใด โคกนาบ่จรนี่คักพี่น้องเป็นนาเพียงเนาะ ถ้าฝนบ่แห้งอะไรในน้ำบ่มี ให้แน่ในน้ำมัน เป็นค้อยเนาะพี่น้องนาก็เป็นค้อยเป็นห่องเป็นอย่างเวลาฝนตกน้ำก็ไหลลงมา พอได้อ่างลงไปใส่พายเนาะ ขาดทางควงแล้วก็สิ ขาดทางยาวบัดนี้ ฮอดยามไร่ยามนาแล้วพี่น้องบางคนก็ลงไร่ลงนาเบิดแล้วเนาะ คนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บางคนบ่ได้เฮ็ดนาก็หาทำงานซื้อข้าวกิน ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิแล้วล่ะ ไถหุดหน้ากะ บ่ฮู้ว่าจักมื้อเนาะสิแล้วพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเนาะ ไถหุดหน้ากะ ถ้าสองคนไถกะใช้เวลากะ บ่หลายมื้อปานใดเนาะ ไถหุดนาก็ถ้าบ่แดดเนาะนี่เนาะพี่น้อง ถ้าครึ้มมานี่ โอ้ ไถก็สิได้เฮิงแน่พี่น้อง ถ้าแดดๆก็บ่อยากปานใดเนาะ อยากแล่นเข้าแต่ฮ่ม ถ้าฮ่มนั่นนี่เนาะ ไถเบิดมื้อก็ได้ น้องมิวกี้ก็อยู่เถียงนำแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ นอนยังบ่ทันตื่น ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง คาตากล้าเฮา รอแต่พ่อเพิ่นเอาข้าวมาหว่านเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง